สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนสนใจอยู่ตอนนี้เลยนะครับ กรณีของพระมหาอุเทน ปัญญาปริทัตโตจากวัดชนะสงคราม
ค่ะ ก็คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากรายงานข่าวเป็นหลักเลยนะคะ ที่เขาตามเรื่องนี้มาจนถึงประมาณวันที่ 21 ตุลาคม 68 นี่แหละค่ะ จะได้เห็นภาพรวมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างตามลำดับเวลาเลย
ครับ เริ่มกันที่จุดเริ่มต้นก่อนเลย สาเหตุแรก ๆ ที่มีรายงานออกมา คือบอกว่าพระมหาอุเทนท่านได้กล่าวพาดพิงถึงบุคคลภายนอกนะครับ
อือฮึ
อย่างเช่น คุณแพรรี่ไพรวัน อาจารย์เบียร์แล้วก็อาจารย์จตุรงค์จงอาสาทำนองนั้นครับ แล้วก็มีคนมองว่าถ้อยคำมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลเพิ่มด้วยนะคะว่า ก่อนที่เรื่องจะไปถึงขั้นนี้มติเนี่ย คือทางพระราชวัชรกิจจาภรณ์ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดชนะสงคราม แล้วก็เป็นเจ้าคณะเก้าด้วย ท่านเคยมีหนังสือตักเตือนไปแล้ว
อ๋อ มีการเตือนก่อนแล้ว แล้วผลที่ตามมาเป็นยังไงต่อครับ
ผลก็คือทางคณะสงฆ์ของวัดชนะสงครามก็มีการประชุมกันค่ะ แล้วก็ลงมติภาคทัณฑ์
ภาคทัณฑ์
ค่ะคำว่าภาคทัณฑ์นี่ก็คือเป็นการลงโทษทางวินัยแบบหนึ่งคล้ายๆกับการตำหนิหรือว่าคุมความประพฤติทำนองนั้นค่ะ แล้วก็พร้อมกันนั้นเลยก็มีมติให้ท่านออกจากวัดไปหาที่อยู่ใหม่ในคณะอื่นแทน
อ๋อ คือทั้งภาคทัณฑ์ทั้งให้ย้ายออกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วทางพระมหาอุเทนท่านว่ายังไงบ้างครับ พอทราบมตินี้
คือจากข้อมูลที่ท่านเล่าเองผ่านคลิปวิดีโอออกมานะคะ ท่านบอกว่าท่านไม่ทราบล่วงหน้าเลย ไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าจะมีการพิจารณาเรื่องนี้ในวันนั้น หรือว่าจะมีมติแบบนี้ออกมา คือให้ภาคทัณฑ์แล้วก็ต้องออกจากวัด
ครับ
ท่านให้ข้อมูลประมาณว่ารู้สึกเหมือนถูกจู่โจมอะค่ะ หลังจากที่เพิ่งเสร็จสังฆกรรม คือกิจของสงฆ์ที่ทำร่วมกันในวันมหาปวารณา ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการเข้าพรรษา พอเสร็จพิธีปุ๊บ ก็มีการแจ้งมตินี้เลย
โห ฟังดูค่อนข้างกระทันหันเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นท่านก็ต้องย้ายออกเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ก็ต้องดำเนินการย้ายตามข่าวคือวันที่ 8 ตุลาคม ท่านก็เริ่มเก็บข้าวของออกจากกุฏิ
เห็นว่าของเยอะเหมือนกันใช้รถขนของตั้ง3คัน
ค่ะ รถ 3 คันเลยแต่ก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีของบางส่วนเหลืออยู่ ท่านก็บอกว่าจะกลับไปเก็บทีหลัง ซึ่งในช่วงนั้นเองอะค่ะ ท่านก็มีพูดผ่านคลิปถึงความรู้สึกส่วนตัวด้วยว่า แบบว่าจำวัดหลับได้ยากมาก
อืมครับ ก็คงสะท้อนสภาวะจิตใจตอนนั้นได้ดีเลยนะครับ คงเป็นช่วงที่ยากลำบาก
แน่นอนค่ะ
แล้วท่านมองมติที่ว่าให้ย้ายออกไปหาที่อยู่ใหม่เนี่ย ท่านมองว่ายังไงครับ
คือพระมหาอุเทนท่านแสดงความเห็นไว้นะคะว่า การที่ถูกภาคทัณฑ์แล้วก็ต้องไปหาที่อยู่ใหม่ในคณะอุ่นเนี่ยสำหรับท่านแล้วมันมีความหมายเหมือนกันเลย เหมือนกับว่าการเป็นบีบให้ต้องลาสิกขาหรือว่าสึกออกไปนะคะ
อ๋อ ท่านมองไปถึงขนาดนั้นเลย
ค่ะ ตามที่ท่านให้ข้อมูลไว้นะคะ
แต่ถึงจะรู้สึกแบบนั้นนะครับ ท่านก็ยังยืนยันเจตนาเดิมเรื่องการบวชใช่ไหมครับ
ชัดเจนค่ะอันนี้ท่านยืนยันชัดเจนเลย คือท่านได้แจ้งต่อหน้าคณะสงฆ์วัดชนะสงครามไปแล้วว่า ท่านต้องการบวชตลอดชีวิต
ครับ
คือเพื่อสนองงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา อันนี้คือจุดยืนที่ท่านแสดงออกมาตามข้อมูลที่มีนะคะ
ครับผม ทีนี้พอต้องหาที่อยู่ใหม่จริง ๆ จังๆ แล้วเนี่ย มีข้อมูลไหมครับว่าท่านมองไปที่ไหนก่อนเป็นอันดับแรก
มีค่ะ ตอนแรกเลยเนี่ยท่านนึกถึงวัดพระธาตุหลวงจำไก่ที่เชียงราย
อ๋อ
ค่ะ แต่พอสอบถามไปแล้วเนี่ยทางวัดก็แจ้งว่าไม่สะดวกที่จะรับท่านเข้าจำพรรษาหรือว่าพักอาศัยในช่วงนั้นนะคะ
แล้วคันทำยังไงต่อครับ พอที่แรกไม่ได้
ท่านก็เลยติดต่อไปอีกที่หนึ่งค่ะ คือสำนักปฏิบัติธรรมพรหมยานธรรมารามที่จังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์
ค่ะ ซึ่งที่นี่เป็นสาขาของวัดคีรีวงศ์แล้วก็เป็นสถานที่ที่ พระมหาอุเทนท่านเคยมีส่วนร่วมทำบุญสร้างมาก่อนด้วย ท่านก็เลยติดต่อหลวงพี่เจริญ ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์แล้วก็จำพรรษาอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะ
ครับ แล้วผลการติดต่อเป็นยังไงบ้างครับ ทางนั้นว่ายังไง
ก็ได้รับการตอบรับอย่างดีเลยค่ะ หลวงพี่เจริญท่านยินดีให้พระมหาอุเทนไปพักแล้วก็จำพรรษาอยู่ด้วยได้ ตามข้อมูลในคลิปที่ออกมาหลวงพี่เจริญท่านยังบอกด้วยนะคะว่า ให้อยู่ที่นี่ไปได้ตลอดเลยไม่ได้จำกัดเวลาอะไร
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับท่านนะครับ ที่มีสถานที่รองรับแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วข้อมูลล่าสุดณตอนนี้เลยสถานการณ์เป็นยังไงแล้วครับ
ค่ะ อัปเดตล่าสุดเลยนะคะ ตามรายงานข่าวแล้วก็คลิปที่เผยแพร่ออกมาเนี่ย ก็คือตอนนี้พระมหาอุเทนท่านได้เดินทางไปพำนักอยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมพรหมญาณธรรมาราม ที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สรุปได้ว่าตอนนี้พระมหาอุเทนท่านได้ที่จำพรรษาแห่งใหม่แล้วที่นครสวรรค์ หลังจากเหตุการณ์ที่วัดชนะสงครามนะครับ
ถูกต้องค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันตามข้อมูลที่เรามีตอนนี้ก็คือท่านได้ย้ายไปจำพรรษาที่สำนักปฏิบัติธรรมพรหมยานธรรมาราม นครสวรรค์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ ก็ถึงแม้ว่าจะต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับในชีวิตสมณเพศ ต้องออกจากวัดที่คุ้นเคยไป แต่ว่าข้อมูลสำคัญที่เราได้ยินย้ำๆจากฝั่งท่าน ก็คือคำยืนยันของพระมหาอุเทนเอง ที่ยังคงมุ่งมั่นในเจตนาเดิม คือต้องการบวชตลอดชีวิต
ใช่ค่ะ
เพื่อทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป เรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปในระยะยาวนะครับ ว่าเป็นยังไงต่อไป